เฮ้ยพี่ผมจะแตกพี่ผมจะแตก
ไอ้โง่
ยา
เดี๋ยว
เฮ้ยอัลต้าอินสติ้ง
หลบได้หมดหลบได้หมดเขาหลบได้ทุกอย่าง
น่ากลัวจริงๆ
ไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิด
อาชา ฮ่า
แรงดีนี่ คิดว่าเท่เหรอ
ตื่น น้อยแน่
เป็นตัวตาย
โอ้ย โอ้โหยันแม่เกือบตายไอ้สัตว์
จะอ่อนให้เรามาชาร์จพลังกันนะ
ได้ เยี่ยมมากพลังมาละแค่นี้จะเป็น full power จิเลนละเอาไหมอะพี่เอาไหมอะ
เอาไหมล่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เฮ้ยพร้อมยังวะพี่
นั่นโถ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นโถ
มึงพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ ย
ไม่ได้แล้วจิเลน
พลังคือตาย โอ้ย
อย่าบอก